ราคา1 บาทแบบ9นะคะ โทมัสค่ะ ถ้าเป็นมีเก่ามีรอยพับมีขาด ก็จะไม่เป็นราคานะคะ ก็จะไม่ได้รับซื้อค่ะ จริงๆแบงค์นี้ปกติถ้ามาขายป้านาก็ไม่รับซื้อ แต่เขารวมหลายๆอย่างมาป้านาก็ให้ราคา อันนี้น่าจะให้ใบละ20 บาทมั้งคะ โดยประมาณ แต่ถ้าใหม่ๆเป็นไม่ผ่านใช้เลยแบบนี้ ก็จะได้50 บาทโดยประมาณ 40-50 บาท เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเป็นแบงค์ใหม่ไม่ผ่านการใช้งาน แต่เขาเก็บเหลืองอะค่ะ ติดเหลือง เราก็จะตีเป็นผ่านใช้น้อยเก่าเก็บนะคะ จะตีเป็นว่าธนบัตรเก่าเก็บหรือผ่านใช้น้อยค่ะ ราคาเขาก็จะลดหลั่นลงไป จะต่ำกว่า UNC นะคะ ดูสิ เลขสวยใช่ ตอง3ซะด้วย ค่ะ นะคะ ธนบัตรนะคะ ถ้าจะเก็บนะคะ หาถุงพลาสติกนะคะ หาซองค่ะ ใส่ไว้จะถนอมเขาได้ระดับหนึ่งนะคะ กันที่มือจับ มือเป็นเหงื่อนะคะ มือเรามีไขมันนะคะ ถ้าไปจับกันบ่อยๆเข้าเขาจะมีปฏิกิริยา เนี่ย ธนบัตรโทมัส 5 บาทนี้ป้านาจำไม่ได้ว่า ซื้อ50 บาทมั้งเพราะเขาเหลืองนะคะเขาเหลืองเขาก็เป็นนั่นแหละค่ะ เก่าเก็บผ่านใช้น้อยอะไรตีเป็นผ่านใช้น้อยเก่าเก็บนะคะ ก็จะซื้ออยู่ประมาณนั่นแหละค่ะ50 บาท